ดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกันอีกแล้วพบกันกับก้า เค แอล เอ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lost Miner อี พี ที่ไม่ใช่ อี พี สิ ต้องเรียกว่าอัปเดตที่ หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์ บี นะครับผมอ่าพี่ฮะพี่ฮะ ทำไมพี่ยังเล่นต่อพี่พี่ปิดซีรีส์ไปแล้วเหรอฮะพี่พี่ปิด ซีรีส์แล้วไม่ใช่เหรอฮะพี่พี่ไม่เล่นเกมนี้แล้วไม่ใช่เหรอฮะเออรู้แล้ว รู้แล้วว่าผมผมผมไม่เล่นแล้วแต่ ผมมาอัปเดตเรื่อง อัปเดต กันเล็กๆน้อยๆนะผมถึงจริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตเนี้ย อัปเดตก่อนหน้าเรานะผมก็คือว่าในอัปเดตเนี้ยต่างชาติอ่ะมันจะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนไปนะผมแต่แต่ในเนี้ย แต่เนื่องจากว่าผมเห็นแล้วเออมันก็น่าสนใจเลยเว้ยก็เลยเอามาทำนะผม สิ่งแรกนะผมที่ผมจะต้องอธิบายก่อนคืออัปเดตนี้มีอัปเดตเรื่องโล่นะผมนี่ เป็นไงยังโหดนะผมวิธีการใช้โล่ง่ายๆผมก็แค่กดลงล่างแค่นั้นแหละมันก็จะเป็นการใช้โล่แล้ว แค่นี้แหละ ใช่แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วปิดคลิปยังยัง <laughs> แค่นี้เลยเหรอ คือโล่นะผมอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยโล่เนี่ยมีความสามารถอะไรมั่ง ซึ่งโล่เนี่ยนอกจากจะเอ่อเอาไว้กันกันซอมบี้ตีแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถกันเรื่องแรงระเบิด กันได้ตั้งแต่เอ่อ ธนูการโจมตีระยะสั้นหรือระยะยาวแต่ดูว่ามันจะไม่กันเวทมนต์นะอันนี้ไม่อันนี้ไม่กันนะผมผมลองผมลองไปดูแล้วเนี่ยไม่กันนะผมสำหรับโล่นะ ส่วนโล่เนี่ยมีทั้งหมดสามประเภทนะผมมีสามแบบด้วยกันก็ได้แก่โล่โล่โล่ปกตินะผมแล้วก็โล่ทองแล้วก็โล่ เงินซึ่งโล่ทองเนี่ยจะหายากฝ่านะ ซึ่งโล่เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับดาบหรือไม่ก็ ธนูได้นะฮะผมก็ อ๋อผมดูอีกอย่างหนึ่งถึงเราจะไม่ถือโล่ถึงเราจะไม่ถือโล่นะผมเราก็สามารถกันใช้ใช้โล่ได้ตลอดขอให้โล่นะผมอยู่ในช่องเออช่องที่เราใช้ผมสี่ช่องเออไปตรงเนี้ยนะเดี๋ยวผมค่อยวงที่หลังนะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายๆผมและโล่เนี่ยสามารถ สะท้อนการโจมตีได้ด้วยนะผมสมมุติว่าซอมบี้มันตีมาเนี่ยแล้วเรากันได้แล้วเราก็กด บี อีกครั้งมันจะเป็นการสะท้อนนะผม หรือถ้าเราถือดาบเนี่ยมันก็จะเป็นการฟันไปเลยนะผม อ่า และเราสามารถใช้โล่กับธนูได้ด้วยนะผมนี่นี่นี่ยิงโชว์เลยนะ ก็เป็นการหลอยนะผมสมมุติว่าสมมุติว่าเราสู้กับไอ ไอตัวนักธนูอ่ะเออมันมันยิงเรามาใช่ไหมเรามันโดนโล่แต่เรายิงสวนกลับได้ผม นี่เป็นไงโคตรโหดนะผม โคตรโหดเลยนะฮะนะผม และโล่เนี่ยจุดอ่อนแต่ข้อเสียเดียวของโล่นะผมก็คือว่าเราไม่สามารถจะใช้ได้สำหรับบล็อกตัวนี้ผมเป็นบล็อกสลับเป็นบล็อกแท็บแท็บบอลนะผมเป็นบล็อกที่เราไม่สามารถ กดกดลงล่างนะผมถ้าเรากดลงล่างปุ๊บมันก็จะเป็นการลงล่างไปเลยเนาะ เห็นไหม และโล่เนี่ยก็ยังไม่สามารถใช้ได้กับเอ่อหน้าไม้ด้วยนะทำไมมันไม่รองรับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม สมมติว่าเราถือโล่อ่ะผมถือโล่ไว้ด้านนี้ แล้วผมถือหน้าไม้ผม นี่ผมจะไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ผมยิงยิงด้วยหน้าไม้ด้วยได้นะผม ซึ่งหน้าไม้เนี่ยมันจะต้องชาร์จก่อนยิงนะผม ก็น่าเสียดายนะผมที่โล่มันไม่สามารถใช้ได้ และโล่เนี่ยก็มีและโล่นะผมสามารถ craft ได้โดยการใช้ไม้สี่อันสี่แท่งสี่บล็อกนั่นแหละ แล้วก็เหล็กหนึ่งอันนะผม แล้วก็แร่แร่เหล็กหนึ่งหนึ่งอันแค่นั้นแหละนะครับผม วิโทษที แล้วก็ส่วนโล่โล่เงินกับโล่ทองเนี่ย เราจะต้องไปหาในกล่องกล่อง Abandoned Mine ผมหรือกล่อง กล่องที่อยู่ใต้ดินนะผม ซึ่งเราจะต้องไปหาเอานะ แล้วก็มีอัปเดตอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการ drop อาวุธนะผม ซึ่งก็คือว่าการ drop อาวุธเนี่ยจะมีจากกล่องจากกล่อง Abandoned Mine เนี่ยจะมีโอกาสน้อยน้อยกว่าปกตินะผม เอาง่ายคือปรับ balance ให้มันแบบยากขึ้นกว่าเดิมนะผม รวมไปถึงโล่ด้วย ส่วนโล่เนี่ยได้ข่าวว่าถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะแลกกับ Villager ได้ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าใครเคยเคยแลกกับ Villager ได้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะผม ส่วนเรื่องบล็อกก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ผมอ้อมีบล็อกเข้ามาใหม่หนึ่งหนึ่งบล็อกนะผมก็คือประตูประตูประตูสีดำนะผม ใช่ผมอัปเดตแค่ประตูสีดำ แค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะผม ก็ดูจากท่าทีแล้วเนี่ยไม่มีแล้วนะผมนอกจากนี้นะ นะครับผมนี่ไม่มีแล้วนะ ส่วนมอนสตง monster ยังปกติอยู่นะผม ซึ่ง มันก็ยังปกติอยู่นะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะผมแค่อัปเดตเรื่องโล่มา แต่สำหรับต่างชาติเนี่ยมันไม่ใช่ครับผม ต่างชาติเนี่ยอัปเดตในเอ่อในต่างชาติหรือในแถบยุโรปหรือไม่ก็เอเชียนี่แหละนะผม ถ้าผมจะไม่ผิดมันอัปเดตเรื่องไอ้ Lost Miner เนี่ยอัปเดตเรื่อง Nether มาด้วยผม Nether นั่นเหรอ ใช่อัปเดตเรื่อง Nether ผม อ่ะงงเลยเฮ้ยพี่พี่ Nether มันมันไม่มีไม่ใช่เหรอ ก็พี่ก็พี่แกมันมีทั้งหมา มีทั้งไอตัวนี้มา มันจะไม่ให้อยู่ไหนแหละฮะ มันก็มันก็สมควรที่จะอยู่ใน Nether ไม่ใช่เหรอ มันไม่สมควรที่จะมาอยู่ที่นี่นะผม มันไม่สมควรที่มาไม่มันจะมาอยู่บนโลกมนุษย์นะผม นี่ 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 โอ้ย แต่ดูว่ามันก็ยังกันยังกันได้ไม่ดีพอนะผม แต่มันก็ยังโจมตีเข้าอยู่นะ เท่าที่ผมดูเนี่ย มันก็ยังโจมตีเข้าอยู่นี่นะ เออช่างเถอะ โอเคช่างมันเถอะ ฆ่ามันซะจบ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู เอ่อ งั้นอัปเดตเรื่อง Nether เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขอไปดูใน YouTube ก็แล้วกันนะผม เพราะว่าเขาเนี่ยมันอัปเดตเรื่อง Nether มาจริงๆนะผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกว่าพี่พี่มันมันไม่มีไม่ใช่เหรอ Nether เออ โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะผม โอเค ตัด ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน YouTube แล้วนะผม นี่ผมได้เจอนี่ผม อัปเดต Nether นะผม นี่เป็นไง ก็
Muito interessante,
เขาเนี่ยเขาเขาก็บอกว่ามาว่าเออ
esse vídeo é extremamente interessante para vocês,
Nether เนี่ยจะช่าง ใช้เออไอตัวตัว
de como que você pode estar aí praticamente usando o portal do Nether aqui no Lost Mine.
วาร์ปนะผม เขาจะบอกว่าไอตัว บาวาร์ปเนี่ยจะเปลี่ยน เป็นประตู Nether แทนนะผม
Bom, primeiro de tudo, antes de eu começar a simplesmente o vídeo,
จะเป็น ที่เอาไว้สำหรับ
é
วาร์ปไปใน Nether นะผม
muito importante você assistir até o final para você entender direitinho tudo mais, você ver tudinho que vai mostrar pra vocês, porque esse mapa tá muito bacana,
ซึ่งใน Nether เนี่ยจะ มีกล่อง กล่อง กับแร่ แร่เยอะมากนะผม ก็เป็นเป็นแร่อัดบล็อกเลยไปเลยนะ แล้วก็จะมีบอสทั้งหมดสามตัวเป็นเป็นตัวเฝ้านะผม แล้วก็ลูกสมุนอีก
método aqui é uma textura.
อีกสองร้อยอีกสองสามร้อย
Sim, é uma textura e a junção de uma textura e um mapa.
กว่าตัวนะผม ย้ำนะผมสองสามร้อยกว่า ตัว
Primeiro de tudo, o download deste mapinha que eu vou estar usando vai estar aí na no comentário fixado e a, a textura também.
จริงๆ นะผม แล้วก็ ทางทางผู้พัฒนาเนี่ย เอา texture ใหม่มานะผม ก็คือเป็น texture Minecraft เนาะ
Vai estar o vídeo da textura aí que eu fiz
หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะผม
direitinho, é só você baixar e instalar.
ก็
E também vai ter
แค่นั้นแหละ นะแต่อีก หนึ่งสิ่งนะผมก็คือว่า Nether เนี่ย
modo de como você pode estar instalando o mapa, né? Então é muito
มันจะไม่ใช่แบบ Nether แบบ Minecraft นะผม
complicado não,
มันจะเป็น Nether ที่
é só você dar uma olhadinha na, na, no comentário fixado que você vai cair direitinho, tem tudo lá direitinho, é o mapa e a textura.
แบบ เหมือน Minecraft เวอร์ชัน เก่านะผม เวอร์ชัน ศูนย์ จุดแปดจุดศูนย์ มั้งแต่
E bom, antes de começar o vídeo, lançou aí
อารมณ์มันจะ ประมาณนั้นนะผม ก็คือว่าไอ้
nova, né, que é a versão
Nether เนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนกันเลยนะผม เดี๋ยวผมกอแป๊บ นี่เป็นไง
rapidamente, mas só fácil, é só você ir lá
นี่ผม อันนี้ เป็นเครื่องวาร์ปนะผม
e entrar
มันจะเป็น มันจะเป็นที่วาร์ปสำหรับไป Nether นะผม อ่า
que já vão aparecer eles. Cara, eu vou entrar aqui no mundo. Meu Deus do céu, olha só, olha isso daqui, meu amigo.
นี่ผม ซึ่งสิ่งนี้ผม มันจะ เป็น Nether นะผมเป็น Nether
Olha o tanto de mob, é sério. Eu acho que não vai dar pra mostrar direitinho pra vocês
ใต้ โลกนะผม จะเป็น Nether ใต้โลกนะ
é, tão, tão rapidamente, né?
เป็น Nether ใต้โลกเหมือนเดิม
Mas enfim,
แต่
o Nether, primeiro de tudo, ele é recoberto
สิ่งที่ต่างไปก็คือว่าไอ้ตรง เนี้ยมันจะเป็น
com é, laterais de, de obsidian.
Nether ที่แบบ
E obsidian não, de...
ใหญ่กว่าเดิมนะผมซึ่งมันจะมี glowstone กับ
É, como é que fala? É Nether, alguma coisa, Nether não.
พวกเบดลง bedrock เบด ลง bedrock อะไร
É Bedrock, sim, é Bedrock.
ประมาณนั้นนะผม
Isso daqui é Bedrock.
แล้วก็จะมี monster เยอะจำนวน
Não tem como você quebrar isso daqui, independente do que você faça, você não vai pegar e conseguir sair aqui do Nether.
มากรวมไปถึงบอสด้วย ผม ถ้าทุกท่าน สังเกตดีๆแล้วก็จะมี พวก
Você vai, o único modo que você tem como sair
นี่แร่นะผม
é de volta aqui
เป็นไง โคตรโหดเลย
com um portalzinho. E olha quem tá aqui protegendo o portal de volta.
เนี่ยครับนะผม มันจะมีพวกบอสเกิดนะผม
É sim, um chefe mago. Eu já expliquei como é que você spawna ele aí,
ซึ่งใน สถานที่แห่งนี้มันมีแท่นบูชา
possivelmente o vídeo tá passando aí no card.
ตั้งหลายอันมากๆ
É realmente muito interessante isso.
ทำให้ monster เกิดเยอะขึ้นนะผมซึ่งไอ้แท่ง
A gente passando aqui, temos glowstone, né?
พวกนี้ผมลืมอธิบายไปนะผมใน คลิป
Pegando, é só uns bloquinhos de luz,
ในคลิปสอนนะ ผม
uh, que é muito bacana mesmo.
ก็ คือว่าไอ้แท่ง
Tem os spawns desses bichinhos, tem os spawns dos demônios mesmo.
พวกนี้มันเอาไว้อัญเชิญ พวก monster พวกยมทูต
E você pode estar pegando eles ou fazendo a
พวก หมา หมานรก นะผมก็ประมาณนั้นนะผม
farm, não sei o que você pode fazer. Eu acho que você não dá pra fazer pelo fato de
ซึ่งถ้า ทุกท่านสังเกต ดีๆเนี่ยเห็นไหม
eu ter colocado essas bedrocks aqui, mas você pode estar procurando em outro local que eu acho que você pode fazer sim.
ตอนแรกผมก็นึกว่า ไปไหนก็ แค่นั้นแหละนะ มันก็มีแค่นี้แหละนะ
É muito interessante esse mapa
สำหรับสำหรับอัปเดตนี้ ผม
e eu meio que, meio que fiz praticamente no Nether, né?
แต่ลืม ว่าไอ้ไอ้
E bom, temos aqui muitos minérios,
ซึ่งสถานที่แห่งนี้ผมมันจะมีบล็อก
minérios não, temos aqui diretamente blocos de minérios, tipo, tem aqui.
พวกแร่ด้วยนะ เ ท่าที่ผมรู้ และแน่นอนว่า สิ่งที่ผมกำลังพูดอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ
Você pode estar aqui logo no finalzinho desses bichos, cara, é sério.
มันมี กล่องสีดำครับผม นี่เห็นไหม ทุกท่านเห็นกล่องสีดำไหมผม ซึ่งกล่องสีดำเนี่ยมันจะเป็นกล่องที่เรียกว่าเออมันเป็นกล่องที่หายากที่สุดนะผม ซึ่งจะหายากกว่ากล่องปกตินะผม อ่า ซึ่งถามว่าข้างในกล่องมัน drop อะไรมันมันมันก็เหมือนเดิมเนี่ยมันมันก็ไม่มีอะไรมากมายผมก็แค่ มันก็ drop เหมือนกับพวกกล่องในพวกถ้ำในพวกแร่อะไรพวกนั้นนะผมก็จบกันแล้วนะผมสำหรับอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่จุดศูนย์ บี นะผม โอเคก็แต่ถ้าใครอยากดูดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูที่ช่องเขาก็ได้ผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะผมช่องเขาคือ ช่องนี้เลยผมสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะ เดี๋ยวสักครู่นะผมมันแหลกมันค้างอีกแล้ว นี่ผมสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะผมนี่ช่องนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเขาด้วยนะผม เออเดี๋ยวนะ นี่มัน นี่มันช่องผู้พัฒนานี่หว่า ชิบหายแล้วแต่ก็เอาเถอะ โอเค จบแล้ว ไม่เล่นละ จบจบจบปิดคลิป ปิดคลิป